เปิดสเปครถดอม อสูรกาย 3,000 แรงม้า สุดแกร่ง ดิบเถื่อน จาก Furious 7 ชิ้นส่วนเกรดยานอวกาศนาซาคู่จบ Toyota Supra MarkIV ของ Paul Walker หากจะพูดถึงฉากจบในแฟรนไชส์ Fast and Furious สุดตราตรึงใจคนดูในจักรวาล Fast แห่งนี้ คงหนีไม่พ้นฉากการบอกลาจากกันระหว่างดอมโดมินิกโทเรโตและไบรอันโอคอนเนอร์ใน Furious 7 ปี 2015 จากข่าวคราวการเสียชีวิตของพอล วอล์กเกอร์ส่งผลกระทบต้องเปลี่ยนบทในตอนจบใหม่ จากฉากจบดั้งเดิมที่คริส มอร์แกนได้เขียนให้ Furious 7 นั้น จะต้องจบด้วยภารกิจใหม่ที่ต้องลุยกันต่อในภาค 8 โดยตัวละครของไบรอัน โอคอนเนอร์ถูกกำหนดไว้ให้เป็นสัญลักษณ์ของคนที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างครอบครัวของตัวเอง และครอบครัวใหญ่ของ Fast ที่ยังต้องทำภารกิจต่อไป กลายเป็นต้องเขียนให้ตัวละครไบรอัน โอคอนเนอร์นั้น ต้องวางมือแยกวงไปใช้ชีวิตสงบๆกับมีอาและลูกๆ ซึ่งดอมเองก็เข้าใจและเดินจากไปด้วยสีหน้าแบบหงอยๆ ราวกับช่วงชีวิตที่ผาดโผนได้ผ่านพ้นไปแล้วจริงๆ รวมถึงเสียเพื่อนคู่ซี้ที่เป็นทั้งพี่ทั้งน้องคนในครอบครัวอย่างไบรอันที่ถึงเวลาต้องวางมือ จนดอมได้ขับรถมาหยุดอยู่ตรงทางแยกและคิดไม่ถึงว่าไบรอันจะขับรถตามมาในฉากนี้
เฮ้ กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ
ฉันเคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละ1/4ไมล์คงเพราะอย่างนี้เราถึงรักกันเหมือนพี่น้อง เพราะนายก็เหมือนกัน นายจะอยู่กับฉันเสมอ เป็นพี่น้องกันตลอดไป
ก่อนที่ทั้งคู่จะขับรถแยกเส้นทางออกจากกัน ซึ่งรถที่ดอมเลือกมาขับในฉากนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งคันที่จะไม่พูดถึงคงไม่ได้ กับเจ้า Dodge Charger ปี 1968 ในชื่อ Maximus ซึ่งรถคันนี้เป็นรถที่ทีมงาน Fast and Furious ช่วยกันหามาเพื่อเป็นการรำลึกถึง Paul Walker นักแสดงในบทของ Brian O'Conner ที่ล่วงลับไป คู่กับรถ Toyota Supra MarkIV สีขาว ที่เป็นรถของ Paul จริงๆ โดย Paul เองก็ยังยอมรับว่า Toyota Supra ในภาคแรกนั้นขับมันที่สุด และเป็นรถอันดับหนึ่งในแฟรนไชส์ Fast ของเขาเลยทีเดียว ผมต้องบอกเลยว่าผมชอบเครื่อง 2JZ ที่อยู่ใน Toyota Supra จริงๆ มันเป็นเครื่องยนต์ที่สนุกสะใจจนไม่รู้จะอธิบายยังไง ส่วนตัวผมมีรถรุ่นนี้ที่ผลิตในปี 1995 คันหนึ่ง และรถมันวิ่งไปแค่ 30,000 ไมล์เท่านั้นเอง ผมเลยสนุกกับการปรับแต่งและทำส่วนอื่นๆเพิ่มขึ้นอีก เปลี่ยนโฉมมันจนเป็นรถที่เจ๋งโคตรๆไปเลย นี่คือสิ่งที่ Paul Walker ให้สัมภาษณ์ไว้กับนิตยสารฉบับหนึ่ง ถึงเจ้า Toyota Supra Mark IV สีขาวคันนี้นี่เองค่ะ ซึ่งเจ้า Maximus เองก็เป็น Dodge Charger ที่ไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ถ่ายทำหนังโดยเฉพาะ แต่เป็นที่รู้จักกันก่อนหน้านั้นแล้วด้วยชื่อเล่น Maximus เป็นงานสร้างหนึ่งเดียวโดยทอมเนลสันจาก Nelson Racing Engineer ในสหรัฐ มีดีกรีกวาดรางวัลจากงานรถแต่งชื่อดังอย่างซีมาและขึ้นปกนิตยสารแต่งรถมาแล้วนับไม่ถ้วน ทั้งยังไปปรากฏตัวในเกมแข่งรถฟอร์ซ่ารวมถึงมีการนำไปทำเป็นโมเดลรถแล้วด้วย ภายนอกเป็นการเก็บงาน Dodge Charger รุ่นปี 1968 ใหม่ พร้อมดึงตัวถัง Wide Body ให้กว้างจากเดิม 5 นิ้ว ส่วนสีไม่ปรากฏค่ะ เพราะว่าทีมงานได้พ่น clear coat ทับเหล็กเลย ห้องโดยสารประณีตไม่ดิบเถื่อนเหมือนหน้าตา โดยการใช้หนังจากอิตาลี พรมจากเยอรมนี และเดินด้ายด้วยมือแบบฝรั่งเศส เสริมด้วยการบุเก็บเสียงและอุณหภูมิ 3 ชั้นรอบคัน และติดตั้งเครื่องเสียง SSR ปรับจูนโดย Scott Spock Racing Dodge Charger Maximus สร้างขึ้นมาเพียงคันเดียวในโลก จากเชสซีที่ทำขึ้นใหม่ทั้งหมด โดย Scott Spock Racing ได้อัปเกรดให้มีความแข็งแกร่งกว่าเดิมถึง 400 เท่า ตัวโลหะผสมและออกแบบมาเพื่อรถคันนี้อย่างลงตัว ซึ่งขุมพลังของ 1968 Dodge Charger Maximus อสูรกายคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเฮมิแบบ V8 ขนาด 9.4 ลิตร Twin Turbo กำลังสูงสุดการันตีที่ 2,250 แรงม้า แม้ทีมงานคาดว่ากำลังจริงจะเฉียดระดับ 3,000 แรงม้าแล้ว ส่วนสมรรถนะถือว่าชวนขนลุกกับตัวเลขเหล่านี้ อัตราเร่ง0ถึง96 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 1.8 วินาที อัตราเร่ง0ถึง257 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 8 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ระหว่าง 400 ถึง 480 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงล่าง ระบบเบรกและเชสซีได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่ทั้งหมด เพื่อให้รองรับกับสมรรถนะแรงนรก ตัวถังมีความแข็งแรงกว่าเดิม 400% ทั้งยังมีการนำวัสดุหลายอย่างแบบเดียวกันกับที่ใช้ในยานอวกาศของนาซามาใช้เพื่อให้มั่นใจว่าชิ้นส่วนเหล่านี้จะทนแรงบิดมหาศาลนี้ได้ โดยไม่หลุดเป็นชิ้นๆไปซะก่อน สำหรับประสิทธิภาพอื่นๆ มันมาพร้อมกับช่วงล่างแบบ coilover ที่ปรับได้ ใช้เบรกโรเตอร์สขนาดใหญ่ 14 นิ้ว พร้อมคาลิเปอร์แบบ 6 ลูกสูบ ไปจนถึงระบบควบคุมการยึดเกาะถนนด้วย GPS ซึ่งเจ้า 1968 Dodge Charger Maximus ได้เคยถูกออกประมูลไปแล้ว เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน ในงาน Worldwide Auctioneer Riyadh Auction ซึ่งจัดขึ้นที่ซาอุดิอาระเบีย ว่าแล้วก็ไปชมบรรยากาศในงานประมูลกันสักหน่อย
Client is bid.
0.6. The bid's on the telephone. The bid's on the telephone at 1.5, 1.6, 1.6 million, 1.5 is bid. $1.6 million at 1.5, 1.6, 1.7 is bid. Thank you. 1.8. First time. 1.7 million. John, 1.7 million for the second time. Third and final time. All done. I have on the telephone, folks bid there, 1.7 million, ladies and gentlemen, $1.7 million. Thank you very much.
เราจะเห็นได้ว่าราคาประมูลนั้นสูงถึง 1,700,000 ดอลลาร์กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยณตอนนี้ก็ราวๆ 63 ล้านบาท ยิ่งรวมภาษีนำเข้าจากไทย เจ้า Maximus คันนี้จะมีราคาไม่ต่ำกว่า 150 ล้านบาทกันเลยล่ะค่ะ และสิ่งที่ผู้ชนะการประมูลจะได้รวมไปด้วยแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนั่นก็คือ แพ็กเกจปรับแต่งเพิ่มเติมโดยทีมงานเนลสัน โดยจำกัดเวลาการทำงานไว้ที่ 30 วัน พร้อมบริการขนส่งกลับทางเครื่องบิน แม้เจ้าของใหม่จะสามารถนำไปขับออกถนนได้อย่างถูกต้อง เพราะมีทะเบียนและตรวจสภาพผ่าน หรือว่าจะนำไปลงแข่งก็ทำได้ เพราะได้รับการรับรองจาก NHRA แล้ว แต่เขาจะต้องรักษารถยนต์คันนี้ให้ดีค่ะ เพราะมีการทำสัญญาไว้ว่าดอม โทเรโตจะต้องใช้รถคันนี้อีกครั้งใน Fast and Furious ภาค 9 และภาค 10 แต่ทว่าใน Fast 10 เราก็ยังคงไม่เห็นเจ้า 1968 Dodge Charger Maximus มาปรากฏตัวในภาพยนตร์แต่อย่างใด หรือว่ามันอาจจะมาโชว์ตัวอีกครั้งใน Fast 11 ภาคจบอำลาแฟรนไชส์ Fast and Furious อีกครั้งก็เป็นได้ ก่อนจากกันไป ชาว FC อยากเห็น 1968 Dodge Charger Maximus คันนี้ แข่งซิ่งกับรถรุ่นอะไรใน Fast 11 และอยากให้มันมาปิดแฟรนไชส์ Fast and Furious คู่กับไบรอันอีกครั้งหรือไม่ และถ้าเลือกได้อยากให้เจ้า Maximus ปิดฉากจบ Fast 11 แบบไหนถึงจะคู่ควรที่จะเป็นตำนานตลอดไป คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ อ่ะดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมไปแวะกด subscribe ช่องให้แอดกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องก้าวสู่แสน subscribe โล่เงินต้องมาแล้วจ้า ขอบคุณ FC ทุกคนค่ะ และแล้วทางช่อง Heroes Character and Toys ของเราก็ได้เปิด TikTok เป็นของตัวเองแล้วค่ะ แอดฝากชาว FC ที่น่ารักไป Follow กดติดตามกันไว้อีกหนึ่งช่องทางกันนะคะทุกคน